สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็มาขึ้นเงินที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ท่าเตียนเป็นท่าเรือ แล้วก็จะข้ามไปที่วัดอรุณ วันนี้มีภารกิจตามล่าหาไอติมลายกระเบื้องของวัดอรุณกันครับ เดี๋ยวไปตามครับ พอเราเดินออกจากมิวเซียมสยามเนี่ยครับ มิวเซียมสยามจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราเดินออกมาเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งก็เข้ามาในซอยนี้ เดิน มาทางด้านข้างนะครับเลียบ กำแพงของมิวเซียมสยามเข้ามา ตรงนี้มันก็จะทะลุไปที่ท่าเตียน นี่อาคารสมัยเก่าเลยนะเนี่ย สวยดี โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย วัดพระเชตุพนก็คือ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย ตึกสวยนะครับทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณพอดีพอดีเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ ผมเข้ามาในซอยตรงนี้นะ แล้วก็จะมี ช่องว่างให้เราเห็นวัดอรุณได้แบบ พอดีเลยครับวิวสวยมากเลยทุกคน
วัดอรุณเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 17:30 น.โดยประมาณ คนไทยเข้าชมฟรี นักท่องเที่ยวต่างชาติเสียค่าเข้าคนละประมาณ 40 บาทครับ การเดินทางมายังวัดอรุณสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกทั้งทางเรือและทางรถ ทางเรือก็สามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาลงที่ท่าเตียน หรืออย่างผมเนี่ยก็เดินมาที่ท่าเตียนเลยครับ หลังจากนั้นก็นั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งพระนคร มาลงที่ท่าเรือหน้าวัดอรุณได้เลย เสียค่าข้ามคนละ 5 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาชมพระปรางวัดอรุณก็ควรแต่งกายอย่างสุภาพนะครับ และให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินสักนิดนึง เพราะบันไดค่อนข้างสูงและชัน บางช่วงก็ค่อนข้างแคบ รวมถึงไม่ควรสัมผัสหรือกระทำการใดๆ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์พระปรางครับ เมื่อเดินเข้ามาเลี้ยวขวาสักนิดนึงนะครับก็จะเห็นซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถบริเวณนี้จะมียักษ์วัดแจ้งที่มีชื่อเสียงยืนเฝ้าอยู่ยักษ์กายสีขาวมีชื่อว่าหัสเดชะครับส่วนยักษ์กายสีเขียวมีชื่อว่าทศกัณฐ์เป็นยักษ์ศิลปะแบบจีนปูนปั้นประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสี มือถือตะบองใหญ่เป็นอาวุธตรงบริเวณหน้าซุ้มทางเข้าพระอุโบสถแฝงไว้ด้วยคติความเชื่อในการทำหน้าที่เป็นเทพพิทักษ์ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนาครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานชื่อว่าพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิรกเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์กล่าวกันว่ารัชกาลที่สองทรงปั้นวงพระพักตร์พระพุทธรูปองค์นี้ด้วยพระองค์เองด้วยครับ วัดอรุณหรือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับด้วยความงามทางสถาปัตยกรรมอันประเมินค่าไม่ได้แถมยังตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็นสัญลักษณ์ความสวยงามประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกและเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาช้านานวันนี้เราเลยถือโอกาสที่จะพาเพื่อนๆไปชมความงามและทำความรู้จักกับวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารให้มากขึ้นครับวัดอรุณเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารหมายถึงพระอารามที่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีสมเด็จพระยุพราชทรงสร้างขึ้นหรือปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ตั้งอยู่แขวงอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครครับวัดอรุณเป็นโบราณสถานที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อว่าวัดมะกอกแต่เมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระราชประสงค์ย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรีโดยกรีธาทัพมาทางชลมาศและมาถึงที่หน้าวัดมะกอกเอารุ่งสางจึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดแจ้งครับจบจนสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1เถลิงถวัลยราชสมบัติแต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2จึงทรงดำเนินการปฏิสังขรณ์ต่อจนแล้วเสร็จโดยพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวรารามและกลายเป็นวัดประจำในรัชกาลพระองค์ครับ และชั่วโมงนี้ครับใครที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วัดอรุณต้องไปลิ้มลองกับไอติม3มิติครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ซึ่งทันทีที่เข้ามาภายในวัดที่ร้าน ARUNCAFÉ เราก็จะเห็นแท่งไอติมครับเป็นป้ายอยู่ด้านหน้าร้านเลยไอติมนั้นสอดแทรกความเป็นวัดอรุณได้เป็นอย่างดีครับโดยรายได้ที่จำหน่ายไอติมนั้นจะนำไปสมทบทุนกองทุนสวัสดิการพระภิกษุสามเณรด้านการศึกษาค่ารักษาพยาบาลและสงเคราะห์สาธารณประโยชน์อีกมากมายก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาอุดหนุนและได้สร้างประโยชน์ร่วมกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไอติมที่มีรสชาติอร่อยหอมกะทิที่สำคัญลวดลายของไอติมมีความปราณีตสวยงามอย่างมากเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ได้มาแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวขอ unbox ก่อนนะ ตึ๊บ อันนี้จะเป็นแบบอัญชัน สีออกม่วงๆอีกอันนึงจะเป็น ชา อันนี้ชาไทย แดดมันร้อนนะ เดี๋ยวมันละลายเร็วเนี่ย ชาไทย อันนี้เรารอกันตั้งแต่เช้านะครับ เขาบอกว่าจะเข้าเฉพาะวันนี้ด้วย ตอนบ่าย 2ตอนนี้ว่าเราไปต่อแถวตั้งแต่เช้าแล้ว เขาก็เลย จำหน่ายให้เราก่อน แล้วก็มีพี่ๆหลายคนที่เข้าไปรอกันข้างใน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน ไปดูว่าลายที่เราได้มาเนี่ยไปตรงกับอะไรบ้าง ก่อนที่ไอติมของเรามันจะละลายนะ ไปดูลายกันก่อนครับ
พระปรางใหญ่ของวัดอรุณถือได้ว่าเป็นศิลปกรรมที่สง่าโดดเด่นที่สุดก่อสร้างโดยช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญบนพระปรางประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบและเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากจีนซึ่งมีลวดลายงดงามเป็นของเก่าแก่หายากโดยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ บริเวณโดยรอบพระปรางใหญ่วัดอรุณประกอบด้วยพระปรางเล็ก4องค์รอบ4ทิศภายในมีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณกำแพงแก้วกั้นมีฐานทักษิณ3ชั้นมีรูปมารหรือรูปยักษ์นะครับและกระบี่หมายถึงลิงนะครับแบกฐานสลับกันนอกจากนั้นมีซุ้ม4ซุ้มมีพระนารายณ์อวตารเหนือขึ้นไปเป็นยอดปรางมีเทพนมนรสิงห์เพื่อปราบยักษ์อยู่ด้วยครับ สำหรับรสชาติของไอติม3มิติอย่างที่บอกไปแล้วจะมี2รสชาติด้วยกันนะครับคือชาไทยกับกะทิอัญชันอบควันเทียนนอกจากจะมีลวดลายเป็นกระเบื้องพระปรางวัดอรุณแล้วยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือไม้ของไอติมครับจะมีข้อความบอกถึงความรู้สึกกว่า 20 ข้อความกันเลยทีเดียว ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับไอติม3มิติลายกระเบื้องพระปรางวัดอรุณสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน ARUNCAFÉ กาแฟเพื่อสวัสดิการ
นี่ชาจะละลายนะครับ เราไปหา ลายมาแล้วนะครับ นี่รสแบบชาไทยเลยนะ อันนี้รสแบบชาไทยเลยหอมชาแล้วก็นุ่มๆอร่อย คือเราไปตากแดดเร็วอ่ะ อร่อย อีกอันนึงจะเป็น อัญชันครับดอกอัญชัน อัญชันเนี่ยรสของเขาจะออกนมนะ แต่ว่ามันเป็นที่สีของเขามากกว่าน่าจะได้จากดอกอัญชัน ออกสีมันจะไม่ม่วงนะครับมันออกสีฟ้าๆหน่อยๆ อากาศร้อนๆนะ เจอไอติมแท่งนี้เข้าไปเนาะ เพื่อนรู้ไหมครับมูลค่าของมันก็คือ แท่งหนึ่งเนี่ย89 บาท เราซื้อ2แท่งนะอยากชิมว่ามันมี2รสเนี่ยรสชาติแตกต่างกันไหมแต่ผมชอบชาไทยมากกว่านะ อร่อย เพื่อนๆครับที่ไม้ไอติมเนี่ยนะครับเวลาเรากินเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ เซียมซีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ อย่างไม้เนี้ยผมกินรสชาไทยเขาก็จะเขียนติดไม้เนี่ยเขาก็เขียนว่าเหนื่อยนักก็พักก่อน นี่ เป็นคล้ายๆใบเซียมซีเลยครับส่วนรสชาติดอกอัญชันของผมเนี่ยนะครับก็บอกว่า มีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่นะนี่ สำหรับใครที่อยากจะมาตามรอยนะครับหรือว่าจะมาชิม ไอติม3มิตินี่แล้วก็ตามหาลาย ของไอติมเนี่ยนะครับ3มิติเนี่ยก็มาตามกันได้นะครับที่วัดอรุณสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ mission ของเรา complete นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ